สวัสดีค่ะ Topsib เบียนหากจะพูดถึงสิ่งประดิษฐ์สุดไฮเทคที่เกิดขึ้นบนโลก เราก็มักจะนึกถึงสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับวงการวิทยาศาสตร์กันใช่ไหมล่ะ แต่ก็มีอีกวงการหนึ่งที่พัฒนาเทคโนโลยีเจ๋งๆออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ นั่นคือกลุ่มผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือตำรวจนั่นเอง เหตุผลก็เพราะว่าความปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งมีของเจ๋งๆคูลๆออกมาเยอะเท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าการปกป้องดูแลประชาชนก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น จะเป็นของที่เจ๋งหรือล้ำยังไง ไปรับชมกันได้เลย Star Chase จี พี เอส ปัจจุบันนี้ปัญหาบนท้องถนนมีมากมายขึ้นจนน่าใจหาย ทำให้บรรดานักประดิษฐ์จึงพยายามสรรหาสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆ มาเพื่อรับมือกับเรื่องราวเหล่านั้น Star Chase ถูกผลิตขึ้นมาโดยบริษัทที่มีชื่อเดียวกัน มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้ตำรวจติดตามรถต้องสงสัย หรือรถที่ใช้ความเร็วเกินกำหนด โดยวิธีการทำงานของมันก็แสนง่าย เมื่อถูกยิงออกมาจากช่องลมของรถตำรวจ มันจะพุ่งไปติดหนึบบนรถของเป้าหมาย ในตัวมันเองมีระบบ จี พี เอส ติดตาม นอกจากจะไม่ต้องขับรถไล่ล่าด้วยความเร็วสูงให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุแล้ว ตำรวจยังสามารถคาดการณ์เส้นทางล่วงหน้า และประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อเข้าสกัดได้อีกด้วย น่าเสียดายที่มันถึงดูจะเป็นเทคโนโลยีสุดเจ๋งแค่ไหน แต่การยิง Star Chase หนึ่งครั้งต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดพัน บาทเลยทีเดียว ดังนั้นเราคงต้องฝากความหวังไว้กับทีมผู้พัฒนา หากอนาคตสามารถทำให้ราคาถูกลง แต่คุณภาพคับแก้วเหมือนเดิม Star Chase คงได้รับความนิยมมากกว่านี้แน่นอน นักซิ่งทั้งหลายเตรียมตัวเลย อย่าคิดว่าจะหนีตำรวจกันได้ง่ายๆ เหมือนเดิมเชียว รถควบคุมฝูงชน โบเซนาไรออต รถควบคุมฝูงชนสุดเจ๋งหนัก สิบแปด ตัน หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัม จากประเทศสโลวาเกียคันนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อสลายการชุมนุม หรือยับยั้งความไม่สงบจากฝูงชนจำนวนมาก มันมีฟังก์ชันที่เป็นประโยชน์มากมาย เริ่มจากส่วนด้านหน้าที่เป็นโล่กำบัง ซึ่งสามารถหดและขยายตามสภาพพื้นที่ถนนได้ตามต้องการ มันสามารถใช้กำบังเจ้าหน้าที่ได้มากถึง สามสิบแปด คน ป้องกันการกระแทกและจู่โจมจากฝูงชนได้ถึง หนึ่งร้อย คน และที่สำคัญ มันยังกันไฟ กันกระสุน และมีช่องสำหรับให้สอดอาวุธออกมาได้อีกด้วย ส่วนบนของโล่ป้องกันนี้ยังมีทั้งกล้องไว้จับภาพและลำโพงเพื่อใช้พูดคุยเจรจา นอกจากนั้นเจ้าโบเซนาไรออตยังสามารถใช้ปืนฉีดน้ำความดันสูง ซึ่งมีระยะจู่โจมอยู่ที่ สิบสอง เมตร ยังไม่หมดค่ะ เจ้ารถสุดเจ๋งคันนี้ยังสามารถควบคุมและเคลื่อนที่ผ่านรีโมทได้ หรือจะเข้าไปขับเองก็ไม่มีปัญหา เพราะห้องควบคุมถูกออกแบบมาให้กันกระสุนปลอดภัยสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งจากตำรวจที่ครบเครื่องจริงๆ โล่กันกระสุนโอริกามิ โอริกามิคือการพับกระดาษแบบญี่ปุ่นโบราณเพื่อสร้างสรรค์เป็นรูปทรงหรือวัตถุต่างๆด้วยแรงบันดาลใจนี้เองทีมวิศวกรของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งจากรัฐยูทาห์ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำอันนี้ขึ้นมาซึ่งวัสดุที่ใช้นั้นทำมาจากแผ่นกันกระสุนที่ร้อยเรียงเข้ากับเส้นใยเคปลาสิบสองชั้นมันมีน้ำหนักราว ยี่สิบห้า กิโลกรัมเท่านั้นถ้าเทียบกับแผ่นเหล็กกันกระสุนที่ใหญ่เทอะทะในปัจจุบันซึ่งหนักกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัมเจ้าโล่โอริกามิหนักน้อยกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยล่ะจากการทดสอบมันสามารถกันกระสุนปืนพกได้หลายประเภทไม่ต่างจากโล่กันกระสุนที่ใช้งานกันทั่วไปโดยเทคโนโลยีสุดเจ๋งนี้มันออกแบบมาเพื่อลบจุดอ่อนเดิมๆที่เคยมีอย่างเช่นโล่แบบเก่านั้นเคลื่อนที่ลำบากกว่าจะพร้อมใช้ก็กินเวลานานแต่กับเจ้าโล่โอริกามินั้นทำให้ตำรวจทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นหลายเท่าเคลื่อนย้ายง่ายพับเก็บได้จะใช้แค่นำออกมากางเท่านั้นเรียกว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้านจริงๆ Black Hornet Black Hornet หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ พี ดี หนึ่งร้อย เฮลิคอปเตอร์ขนาดจิ๋วแต่ความสามารถไม่ได้จิ๋วตามขนาดของมันเลยนะ Black Hornet เป็นโดรนที่เอาไว้ใช้สังเกตการณ์และสำรวจมันถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Pok Dynamics ด้วยขนาดเพียง สิบหก เซนติเมตรและหนักเพียง สามสิบสาม กรัม ซึ่งหนักเท่าๆกับถุงขนมเพียงเท่านั้นโดยมันสามารถบินได้ ยี่สิบห้า นาทีต่อการชาร์จหนึ่งครั้งทำความเร็วได้ราวๆ สิบ เมตรต่อวินาทีมีระบบมองเห็นในที่มืดและกล้องทั้งหมด สาม ตัวแถมยังสามารถบังคับทิศทางของกล้องได้ด้วยทำให้มองเห็นภาพได้จากทุกทิศทางส่งภาพแบบเรียลไทม์ได้อย่างคมชัดนอกจากนี้วัสดุของมันยังทนทานต่อน้ำและไฟสามารถทำงานได้ทุกสภาพอากาศจะฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมก็จัดมาที่สำคัญมอเตอร์ของเจ้า Black Hornet นั้นเงียบมากจนถ้าไม่ตั้งใจฟังดีๆก็จะไม่ได้ยินโอ้โหคุณสมบัติสุดโหดแบบนี้กองทัพไหนได้ใช้งานก็เรียกได้ว่าสร้างความได้เปรียบให้กับกองทัพมากขึ้นจากเดิมหลายเท่าตัว ซองปืนกันน้ำอาวุธปืนเป็นสิ่งสำคัญในการออกปฏิบัติหน้าที่ของทั้งตำรวจและทหารโดยเฉพาะเวลาต้องเจอสถานการณ์คับขันแต่ถ้ามันเกิดใช้งานไม่ได้ขึ้นมาเพราะซองที่เก็บปืนไม่ได้มาตรฐานนั่นคงเป็นฝันร้ายของคุณเจ้าหน้าที่แน่ๆขอเชิญทุกท่านพบกับ พี เซเว่นทีน ซองใส่ปืนแห่งโลกอนาคตจุดเด่นของมันคือการกันน้ำทนต่อทุกสภาพอากาศสามารถลุยได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มโดยที่ยังมั่นใจได้ว่าปืนด้านในไม่มีความชื้นเลยสักนิดนั่นก็เพราะมีการบรรจุสารดูดความชื้นแบบพิเศษที่จะทำให้ปืนปลอดความชื้นแม้จะกำลังว่ายน้ำอยู่ก็ตามนอกจากนี้ภายนอกซองยังทำมาจากโพลีคาร์บอเนตที่ทนทานต่อแรงกระแทกสูงมีสายรัดขาและเข็มขัดพร้อมด้วยระบบรักษาความปลอดภัยสามระดับที่คุณเจ้าหน้าที่ทั้งหลายสามารถมั่นใจได้เลยว่าระหว่างที่กำลังวิ่งหมอบคลานหรือว่ายน้ำอาวุธคู่ใจจะไม่มีทางหลุดออกมาหรือเสียหายจากสภาพอากาศแน่นอน หุ่นยนต์สอดแนม Recontrobot สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งที่เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟนี้มีชื่อว่า Recontrobot หน้าที่ของมันคือใช้สอดแนมและเข้าถึงพื้นที่อันตรายในภารกิจต่างๆ มันถูกออกแบบมาพร้อมกล้องที่สามารถมองเห็นได้ดีในที่มืดและไมโครโฟนที่รับเสียงได้ชัดเจน ขนาดกระทัดรัดสามารถใช้งานได้ในหลายรูปแบบพื้นที่ โดยการใช้งานเบื้องต้นก็แค่โยนเจ้าหุ่นยนต์เข้าไปในพื้นที่ แล้วเปิดใช้งานผ่านรีโมทคอนโทรลเท่านั้น ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์จิ๋วตัวนี้สามารถควบคุมและรับส่งสัญญาณภาพและเสียงได้ภายในระยะ สี่สิบห้า เมตร และมันยังข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆได้อีกด้วย นอกจากนี้มันยังสามารถแบกของได้ถึง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่ง ฟุตต่อวินาที และระยะเวลาการทำงานของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่อรอบ ซึ่งนั่นก็เพียงพอให้สำรวจพื้นที่ต่างๆได้แล้ว ด้วยฟังก์ชันสุดเจ๋งของมัน บวกกับน้ำหนักตัวเพียง ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ทำให้มีหลายประเทศใช้งานเจ้า Recontrobot ในภารกิจต่างๆมากมาย และดูเหมือนว่ามันจะทำหน้าที่ได้ดีเชียวล่ะ รถหุ้มเกราะ Boxer Cobra Bridge Layer Cobra Bridge Layer คือยานพาหนะสุดเจ๋งที่มีหน้าที่เอาไว้สร้างสะพาน ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เอาไว้สร้างสะพานจริงๆ เจ้ายานพาหนะหุ้มเกราะคันนี้ถูกสร้างขึ้นโดยบริษัทป้องกันภัยประเทศเยอรมนี ไรเมทัล คุณสมบัติหลักที่ไม่เหมือนใครของมัน คือการติดตั้งสะพานทั้งแบบชั่วคราวและถาวร เพื่อเชื่อมต่อพื้นที่ต่างๆ และส่งกำลังพลเข้าสู่พื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงได้ เช่น แม่น้ำ หรือเนินหิน โดยความยาวของสะพานสามารถสร้างได้ยาวได้ถึง ยี่สิบสอง เมตร ด้วยระบบท่อไฮดรอลิกที่มีน้ำหนักเบา และได้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ ทำให้เจ้า Boxer Cobra Bridge Layer สามารถถอดและติดตั้งสะพานได้ในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีเท่านั้น ทั้งมันยังมีความทนทาน เกาะตัวได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิว หายห่วงเรื่องความปลอดภัยไปได้เลย ความได้เปรียบทางยุทธวิธีถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในเวลาที่จำเป็น ดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ช่วยภารกิจมีความคล่องตัวขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ ถือว่าเป็นแนวคิดสุดล้ำที่เป็นประโยชน์ในหลายๆภารกิจเห็นด้วยไหมล่ะคะ Legion X โดรนลาดตระเวนสุดไฮเทค บริษัท Elbit Systems จากอิสราเอลได้ผลิตโดรนสุดเจ๋งที่มีชื่อว่า Legion X สำหรับภารกิจข่าวกรอง การเฝ้าระวัง และการลาดตระเวน พวกเขานำไปแสดงความสามารถในการจัดภารกิจด้วยระบบอัตโนมัติที่งาน Eurosatory สองพันยี่สิบสอง ในกรุงปารีส ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮากันมาก เพราะด้วยการออกแบบพิเศษทำให้ Legion X มีความสามารถในการบินที่ยาวกว่าโดรนแบบทั่วไปมาก รวมทั้งสามารถติดตั้งอุปกรณ์จู่โจมได้ ไม่แปลกที่มันจะถูกเลือกใช้โดยองค์กรทางทหารและความมั่นคงทั่วโลก แต่ความพิเศษของมันไม่ได้มีเพียงแค่นั้น เจ้า Legion X ยังเป็นการประสานเทคโนโลยีสุดล้ำ โดยเชื่อมต่อการควบคุมกันระหว่าง เอ ไอ และมนุษย์ ในภารกิจแบบไร้คนขับ Legion X สามารถคำนวณหาเส้นทางและวิธีการที่จะสามารถทำให้ภารกิจออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด โห ฟังดูสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้มันยังสามารถทำงานได้ในหลากหลายพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นบนบก หรือบนน้ำก็ไม่หวั่น ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งที่จะช่วยกองทัพได้มากมายเลยเชียวล่ะ หุ่นยนต์งู Guardian S เจ้าหุ่นยนต์ตัวจิ๋วหน้าตาเหมือนงูตัวนี้ เออ ก็ไม่ได้เหมือนงูซะทีเดียวหรอกนะ แต่การสร้างหุ่นยนต์เลียนแบบทางชีวภาพของงู ไม่ใช่เป้าหมายหลักของบริษัทซาคอส แต่พวกเขาสร้างสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งตัวนี้ออกมา เพื่อสำรวจพื้นที่ต่างๆ อย่างที่รู้กันว่าโดรนเป็นนักสำรวจที่ยอดเยี่ยม แต่ก็มีบางพื้นที่ที่โดรนไม่สามารถเข้าถึงได้ และด้วยความยืดหยุ่นของหุ่นยนต์งูตัวนี้ทำให้มันสามารถทำหน้าที่แทนได้อย่างดีเชียวละ มันสามารถปีนบันไดเคลื่อนที่บนทางแคบๆ และพื้นผิวไม่เรียบ หรือแม้แต่ลงไปในท่อได้อย่างสบาย โดยอุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้บน Guardian S ก็มีมากมาย เช่น กล้อง ไมโครโฟน และลำโพง ในกรณีที่ต้องการสื่อสารโต้ตอบกับผู้ประสบภัยในพื้นที่นั้นๆ อ๋อ แล้วก็มีกล่องเล็กๆ ที่พอจะส่งแซนด์วิช หรือยาเข้าไปให้ผู้ประสบภัยได้ด้วยนะ ฟังฟังดูก็เหมือนหน่วยงานช่วยเหลือตัวจิ๋วเลย แน่นอนว่าจิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้ค่าตัวย่อมไม่ธรรมดา เอาเป็นว่าหน่วยงานไหนอยากมีไว้ครอบครอง ก็เตรียมเงินสองล้านบาทไว้ได้เลยนะ นวัตกรรมตาข่ายหยุดรถ หลายๆคนคงเคยชินกับวิธีการหยุดรถแบบเก่า ไม่ว่าจะเป็นแผงตะปู หรือแท่งเหล็กมีหนาม ที่ทั้งยาวและหนัก ติดตั้งยาก แถมยังไม่สะดวกปลอดภัย ดังนั้นทางบริษัท พา ซี อี เอ็ม ซี จึงได้ให้กำเนิดอุปกรณ์สุดเจ๋งชิ้นนี้ออกมา เพื่อจบปัญหาเหล่านั้น มันเป็นตะข่ายที่มีความคงทนสูง มีหนามเล็กๆ ติดตั้งภายใน พร้อมขวดแก๊ส และท่อส่งแรงดัน น้ำหนักแสนเบาบาง วิธีใช้ก็เพียงนำไปติดตั้งในเส้นทางที่รถเป้าหมายจะวิ่งผ่าน เมื่อรถเหยียบเข้ากับตะข่าย ขวดแก๊สจะอัดแรงดันเข้ากับท่อส่งกำลัง ส่งผลให้ตะข่ายถูกดึงออกจากที่พับ และผ่านรอบหน้ายาง เพื่อล็อกล้อทันที วิธีนี้แหละค่ะ ที่ทำให้รถหยุดได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที จากการทดลองมันสามารถอยู่รถ เอส ยู วี ที่หนักเกือบ สามพัน กิโลกรัม วิ่งด้วยความเร็ว เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา สาม วินาที สิ่งประดิษฐ์นี้จะช่วยให้ตำรวจทำงานได้ง่ายขึ้น แถมมันมีน้ำหนักเบา พกพาง่าย ติดตั้งง่าย และนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกด้วย ถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยทุ่นแรงได้ไปเยอะเลย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ